ประธานาธิบดีบารักโอบามาพร้อมด้วยนางมิเชลภรรยา กล่าวในรายการวิทยุประจำสัปดาห์ทุกวันเสาร์ที่มีการเผยแพร่ภาพทางอินเทอร์เน็ต โดยกล่าวว่าหลังจากปิดฉากสงครามในอิรัก และการทยอยถอนทหารออกจากอัฟกานิสถานทำให้ครอบครัวของเหล่าทหารที่ไปที่ไปปฏิบัติภารกิจทั้งสองแห่ง ได้กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้ง จึงอยากขอบคุณเหล่าทหารและครอบครัว และขอพรให้พระเจ้า คุ้มครองเหล่าทหารทุกนาย โดยเฉพาะที่ยังคงปฏิบัติหน้าที่อยู่ในอัฟกานิสถาน และต้องฉลองคริสต์มาสในต่างแดน และต้องเสี่ยงชีวิตเพื่อปกป้องเสรีภาพของชาวอเมริกัน ส่วนนางมิเชลโอบามาได้กล่าวชื่นชมคู่สมรสของเหล่าทหาร ที่ต้องเลี้ยงดูสมาชิกในครอบครัวตามลำพัง ในช่วงที่สามีหรือภรรยาไปประจำการที่ต่างประเทศ โดยทั้งประธานาธิบดีและเธอเห็นพ้องต้องกันว่า ควรจะให้การดูแลครอบครัวของเหล่าทหารด้วย เพราะพวกเขารับใช้ประเทศชาติเหมือนกัน โดยแนะนำให้ประชาชนเข้าไปในเว็บไซต์ joining forces dot gov เพื่อดูว่าจะสามารถให้การสนับสนุนเหล่าทหารและครอบครัวได้อย่างไร และขอให้ทุกคนห่วงใยซึ่งกันและกันในช่วงเทศกาลคริสต์มาสปีนี้ โดยครอบครัวของโอบามาได้เดินทางมาถึงเกาะฮาวายเมื่อเช้าวันเสาร์และใช้เวลาพักผ่อนช่วงคริสต์มาสที่นี่ด้วยครับ